ปลาสวยงามดินแดนสยามที่กรมประมงนะครับร่วมมือกับไอคอนสยามจัดในวันนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะเป็นการที่จะเผยแพร่แล้วก็อนุรักษ์นะฮะให้คนไทยได้รู้จักปลาสวยงามที่เป็นเป็นปลาประจำท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นปลาประจำชาติของเราเนี่ยให้มากขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสในการที่เราจะเป็นช่องทางในการส่งออก ซึ่งมีมูลค่าขณะนี้เนี่ยปีหนึ่งก็เจ็ดร้อยกว่าล้าน ซึ่งคิดว่าเราน่าสามารถที่จะทำการตลาดได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วยให้เด็กหรือเยาวชนรุ่นหลังได้มาสนใจในส่วนของปลาที่เป็นปลาพื้นถิ่นของเรานะครับซึ่งถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์หรือพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย มันก็อาจจะสูญพันธุ์ได้ในวันข้างหน้านะฮะแต่ถ้าเราช่วยกันทำตรงนี้เนี่ยมันก็จะปรับมาเป็นเพิ่มมูลค่า ให้กับการผู้เลี้ยงเกษตรกร ผมถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยที่เราสามารถที่จะโชว์แล้วก็ขายชาวต่างชาติได้ครับ นะแต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วปลาที่เป็นพระเอกของไทยเราเนี่ยก็คือปลากัดนะครับ นะเป็นปลาสัตว์สัตว์สัตว์น้ำประจำชาติปลาประจำชาติของเราเนี่ยซึ่งมันมีความสวยงามอ่อนช้อย นะครับเรามีการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยจนกระทั่งเราเห็นปลากัดปุ๊บรู้ว่าเป็นคนไทยเลยนะครับเป็นสีธงชาติไทยสีหลากหลายต่างๆเนี่ยผมว่าตรงนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของชาติด้วยนะแล้วก็สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรได้ด้วยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับจากที่ปกติเราอยู่ <laughs> เราอยู่บ่อกุ้งอยู่อยู่ป่าอยู่ฟาร์มนะครับผมอยู่ท่ามกลางแสงแดดวันนี้แล้วครับเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับผมผมอยู่ที่งานมหัศจรรย์ปลาสวยงามดินแดนสยามนะครับผมหรือว่านิทรรศการ The Story of Native Ornamental Fish in Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็จะเป็นจัดแสดงนิทรรศการปลาสวยงามที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปลาสวยงามของประเทศไทยพื้นถิ่นนะครับผมเป็นปลาพื้นถิ่นของประเทศไทยซึ่งในนี้ในที่นี้นะครับก็จะมีในส่วนของการจัดโชว์ในในส่วนของตัวปลาสวยงามของประเทศไทยนะครับ ที่ที่เป็นพื้นถิ่นทั้งหมด ดำเนินการโดยกรมประมงนะครับผมก็รวมถึงนะครับที่นี่ก็จะมีในส่วนของการออกร้านจำหน่ายนะครับผมอุปกรณ์การเลี้ยงปลาสวยงามต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลากัดนะครับผมปลาสวยงามขนาดเล็กรวมถึง อุปกรณ์การเลี้ยงตู้ปลาชนิดต่างๆนะครับผมก็มีมาให้เลือกสรร มากมายนะครับผมสำหรับงานนี้นะครับจัด ระหว่างวันที่หนึ่งถึงห้ามิถุนายนนะครับซึ่งวันนี้ถือเป็นงานวันแรกของของการจัดงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศภาพรวมของงานนะครับผมรวมถึงบรรยากาศแล้วก็เรื่องของตัวภาพปลาสวยๆนะครับรวมถึงบรรยากาศการเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปลาสวยงามพื้นถิ่นด้วยนะครับโดยมีดรแฟรงค์นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านปลาของไทยนะครับมาให้มาให้ความรู้ในวันนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ ชวนเที่ยวใช่ไหมพี่เที่ยวไหมครับ เที่ยวไหมพี่ นี่ฮะก็จะเป็น ส่วนของการจัดแสดงนะครับผมที่ทางกรมประมงนะครับได้มาจัดแสดง เอาปลานะครับเอาปลาของจริงมาจัดแสดงให้เราดูนะครับผมว่าจะเป็นปลาสวยงามของเรา มีอะไรบ้างครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ อะไรวะ ปลาซิวข้างขวานใหญ่จริงๆเราก็ไม่มีความรู้เรื่องปลาสวยงามหรอกนะฮะทำเป็นรู้ไปอย่างนั้นแหละ นะครับ นี่ ถ้าจะเคยเห็นนะครับ หลายๆคนอาจจะน่าจะเคยเห็นตามตู้ตู้เลี้ยงปลาสวยงามตามสวนจตุจักรนะครับผมตามร้านขายปลาครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็อาจจะไม่ทราบว่าปลาสวยงามหลายๆชนิดที่เราเลี้ยงกันแล้วเห็นคุ้นตากันอยู่ครับผมก็จะเป็นปลาสวยงามประจำถิ่นของบ้านเรานะครับแต่เพียงแต่ว่าบางชนิดอาจเราอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่า เรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่สภาพแวดล้อมนะครับรวมถึงนะครับผม ในส่วนของ จำนวนในธรรมชาติลดลงนะครับผมจากผลกระทบของสภาพแวดล้อมและการจับทำลายนะครับก็อาจจะทำให้ สูญหายไปนะครับผมบางชนิดอาจจะเห็นได้น้อยแล้วอะไรเงี้ยครับก็ เชิญมาดูได้นะครับเชิญมาเที่ยวงานกันได้นะครับผมที่ไอคอนสยามนะครับผม ชั้น เอ็ม นะครับผมลานเจริญนครฮอลล์นะครับก็จะมีในส่วนของตัว ตัวจัดนิทรรศการในส่วนนี้นะครับผมรวมถึงชั้นบนนะครับก็จะมีในส่วนของการออกร้านจำหน่ายนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ นอกจากนี้ก็จะมี ร้านค้านะครับผมร้านค้าจากทาง กรมประมงนะครับมาเปิดนะครับ Fisherman Shop นะครับมาเปิดสาขาของเรานะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นของสำหรับสายมูนะครับสายมู คนที่ชอบในส่วนของตัวของประดับนะครับผมของเล่นโบราณครับผมปลาตะเพียนสารนะครับแล้วก็จะมีในส่วนความเชื่อนิดนึงนะครับผมปลาตะเพียนใบลาน โดยที่ว่า ผมโตมาผมก็โตมาผมก็ไม่เคยโตมากับปลาตะเพียนปลาตะเพียนสารนะผมโตมากับอ่าอะไรดีวะพี่ ไอ้ที่มันเป็นหมุนหมุนน่ะ ไข่ฮะ <laughs> มันเหมือนกับเราไร้อารยธรรมยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โตมากับปลาตะเพียนสารก็มีนะครับตรงนี้นะฮะก็ เข้ามานะครับผมสำหรับใครที่ชอบของที่ระลึกนะครับผมเป็น signature ของทางของของโบราณนะครับผม ก็มาชมที่นี่ได้นะครับนี่มีหลายขนาดเลยมีเป็นมีเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ไอ้แบบเนี้ยระยะโคมเหรอโมบายเออโมบายทำไมโง่อย่างนี้วะกู มีแบบปลาตะเพียนโมบายนะครับผมก็ เท่าที่ดูนะครับผมก็จะเป็นการ ระบายสีเองนะครับผม handmade นะครับ เนี่ยตัวเดียวชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นเพราะว่าลงอีกชิ้นหนึ่งอะรับรองว่าสีแม่งไม่เท่ากัน <laughs> แน่นอนอันนี้รับประกัน นะครับผม สายมูนะครับเข้ามาได้แล้วก็อ่ามาตรงนี้ครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ Fisherman Shop นะครับก็ทางกรมประมงเองนะครับก็เพิ่ง มีการเปิดอย่างเป็นทางการไปครับในส่วนของตัว Fisherman Shop เมื่อประมาณ ประมาณวันที่เท่าไหร่วะพี่ <laughs> เร็วๆนี้แหละเพิ่งผ่านมาไม่ประมาณที่กว่าๆ ก็จะเป็นการเอา สินค้านะครับผมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกษตรกรของคนไทยนะครับผมเกษตรกรไทยนะครับ นำมาแปรรูปแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสินค้าต่างๆมากมายมาจำหน่ายกันในราคาที่เป็นมิตรนะครับผม ถือว่าเป็นราคาที่บอกว่าเป็นมิตรต่อผู้ซื้อแล้วก็เกษตรกรไทยสามารถอยู่ได้นะครับผมก็จะมี ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะครับผมดูเช่นเช่นนะครับน้ำพริกไข่เค็มนะครับทุกอย่างนี่คือเป็นผลิตภัณฑ์จาก สัตว์น้ำทั้งหมดเลย
กลุ่มแม่ แม่บ้านค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลยที่ทำอาชีพในเรื่องของตัวการแปรรูปสินค้าประมง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรนะครับทางกรมประมงก็เปิดร้าน Fisherman Shop ตัวนี้ขึ้นมาตอนนี้มีมีสินค้าใน อ่ามีสินค้าในพอร์ตของร้านประมาณกี่รายการครับคร่าวๆอ่า
น้องฝน ฝน สินค้าอ่าของเราที่มีกี่ประมาณโอ้โฮตอนเนี้ย
ประมาณคร่าวๆ
ตอนนี้ประมาณ ร้อย ร้อยขึ้นน่ะค่ะ
ร้อยร้อยร้อยกว่ารายการ
ใช่ค่ะ ร้อย กว่ารายการ
ครับผม
มันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอะค่ะ เพื่ ให้ทั่วทั่วประเทศ
อ่าครับ
ให้ให้ทั่วถึงทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับผมแล้วก็ตอนนี้คืออะไรถือว่าขายดีสุดของร้าน Fisherman Shop ตั้งแต่เปิดมา
สำหรับสำหรับตัวนี้ตอนนี้จะเป็นกุ้งย่างอะค่ะที่ขายดีใช่แล้วก็อินทรีทรงเครื่องก็ขายดีค่ะ
กุ้งย่าง ครับผม
ค่ะ
อ๋อ ก็คือกุ้งย่างก็จะขายดีปลาอินทรีทรงเครื่องก็ขายดี
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นตัวนี้ โอ้ก็ปลูกแพ็กเกจน่ารักอ๋อ
ใช่ค่ะเปิดรับประทานได้เลย
เป็นน้ำเป็นจะเป็นคล้ายๆกับปรุงรสมาแล้ว
เครื่องยำใช่ค่ะเป็นยำ
อ๋อครับผม
เปิดรับ ทานได้เลย
นี่ครับ แล้วก็มีนะครับ อ่า กุนเชียงปลา นะครับผม ของสินค้าแปรรูปนะครับผม นอกจากของกินแล้วยังมีของใช้ด้วย ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะเป็นสบู่ค่ะฟององุ่นค่ะ
สบู่ พวงองุ่น มันต่างจากสบู่ธรรมดายังไงครับ
อันเนี้ยคือมันจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นอะค่ะมันมันมาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติโดยตรง
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้กลุ่มเกษตรกรด้วยอะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะครับถ้าอยากจะชุ่มชื้นเยอะๆก็แช่น้ำนานๆ
ชุ่มชื้นค่ะ แล้วกลิ่นมันก็จะหอมมากกลิ่นมันจะหอมมาก
ปลากุเลาโอรังปันไต
ใช่ค่ะขึ้นชื่อของโอรังปันไตของปัตตานี
อะ อะอะ อะไรนะ อะไร อะไรอะไร
ปลากุเลา
ค่ะ
อ๋อ อะไรไตไตนะฮะ
จากปัตตานี
ปลากุเลาค่ะปลา
โอลังปันไต
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะด้านนี้
อ๋อครับผม ชื่อเขาเป็น signature มาก
ใช่
มันคือเนี่ยครับ โอลังปันไตนี่คือเป็นชื่อของอะไรครับ
ชื่อของเป็นชื่อของอำเภอกลุ่มกลุ่มของ
กลุ่มค่ะ
กลุ่ม
อำเภอค่ะที่จังหวัด
ค่ะ
อยู่ที่
ปัตตานี
ปัตตานีเลยค่ะ
เขาก็จะมี
อืม
story มีเรื่องราวว่าเอ่อวัตถุดิบของเขาเนี่ยมาจากชาวประมง
ครับ
โดยแท้อะค่ะ
อืม
คือก็จะเขาก็จะส่งเสริมกลุ่มพื้นบ้านของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์
ครับ อืมครับ ก็มีหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับผม
ค่ะ
โอ้ แล้วก็มีอะไรนะฮะ นี่น้ำปลาหวานนะครับผม น้ำพริกต่างๆ กุ้งหวาน
ค่ะ
ดอกเกลือก็มี
ใช่ค่ะ
ผงปรุงรส
ค่ะ
นี่ครับผม ผงนัว ผงนัว
ไม่ ไม่ไม่มันจะเป็นผงโรยข้าวอะค่ะมันจะอารมณ์ผงโรยข้าว
อ่า ผงปรุงรสสำหรับผม ผมอาจจะเรียกผงนัวนะ ใส่เยอะๆก็อร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยน้อย
<chuckles>
ก็ทำมาจากสาหร่ายขนนก
ใช่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าผลิตมาจากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
ก็คือได้รส ได้รสชาติ เขาเรียกว่าอะไร รสอร่อยจาก จากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ครับผม ถือว่าปลอดภัยครับ กินยังไงผมก็ไม่ร่วง รับประกัน ครับ นอกจากนี้ครับก็จะมี snack นะครับผม snack ของแห้งนะครับ น้ำพริก snack อ่ะ อย่างนี้ครับ ปลากระพงสามน้ำ
ไม่
ก็จะเป็นปลากระพงทอดใช่ไหมครับผมแล้วก็ปรุงรสยำ
ค่ะอันนี้เราต้อง ใช่ค่ะเพิ่มรสชาติโดยการเพิ่มเครื่องยำ
อ่า เป็นเครื่องต้มยำนะครับผมสมุนไพรไทย
เครื่องยำ ค่ะ
นะครับผม พวกนี้คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกษตรกรทั้งหมดเลย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร
ใช่ ใช่ค่ะ
บ้านเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ คนที่มาเที่ยวงานของที่ไอคอนสยามวันที่ หนึ่งถึงห้า ก็มาอุดหนุนกันได้ นอกเหนือจากนี้นะครับผม ถ้าเผื่อว่ามาไม่ทันงาน เรามีช็อปของกรมประมงเลย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ เปิดกี่โมงครับผม
อ่าอยู่ที่มเกษตรศาสตร์ค่ะมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
ครับ ครับ
ลงรถไฟฟ้าที่สถานีเกษตรศาสตร์ได้เลยค่ะแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ
อ่า ก็คือร้านเปิดทุกวัน
ทุกวัน เอ๊ย ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ
อ๋อหยุดก็คือเปิดตามเวลาราชการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วถ้ามีช่องทางออนไลน์สั่งได้ไหมครับ
ช่องทางออนไลน์ เอ่อ เรา ตอนนี้ไม่ได้ส่งทางออนไลน์อะค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือหน้าร้านอย่างเดียวค่ะตอนนี้ แล้วก็ออกบูทตามที่ต่าง ๆ อะค่ะ
อืมครับผมก็ถือว่า
ต่อไปก็จะมีโอกาส โอกาส โอกาสถัดไปก็จะมีงานประมงน้อมเกล้าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ครับผมก็แล้วแต่สะดวกครับผมใครสะดวกมาซื้อสินค้าที่งานนี้ครับที่ไอคอนสยามก็ได้แล้วก็ถือว่าจะไปที่ร้านที่กรมประมงเลยก็ได้หรือว่าจะไปงานประมงน้อมเกล้าที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับผมก็ไปได้นะครับผมทางทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Fisherman Shop เขาก็จะไปออกร่วมออกงานกับทางกรมประมงที่จัดงานประกวดปลาสวยงามทุกๆครั้งนะครับผมนี่ฮะมีขนมปั้นสิบด้วยนะครับผมแล้วก็นี่สาหร่ายอบ
ค่ะ ค่ะ สาหร่ายไก่แผ่นค่ะ
เขาแกะ สาหร่ายไก่แผ่นนะครับผมเราเห็นนี่แล้วก็มีอะไรเนี่ยครับข้าวเกรียบนะครับผมจากหอยแมลงภู่ก็ดอกเกลือก็มีทุกพวกนี้คือเราถือว่ารวมในส่วนของตัวผู้ประกอบการทางด้านประมงหมดเลยนะครับเนื้อจระเข้ก็มีนะครับผม
ข้าวเกรียบหอย ใช่ ค่ะ
เนื้อจระเข้ฝอยนะครับ
นี่ก็เป็นจระเข้ทุบค่ะ
น่าเนื้อจระเข้ทุบรสชาติจะเหมือนหมูหมูทุบหมูหมูฝอยนะครับอ่าไม่ต่างกันก็กินหมูหมูทุบหมูฝอยก็ได้ <laughs> ไม่ใช่
แต่นี้ แต่นี้ไขมันต่ำนะคะ ไม่มีไขมันเนื้อจระเข้อย่างที่เขาไอ้นี่มาอ๋อ
อ๋อครับผมโอเคเขาเขาขิงใส่เราแล้วเราเราเมื่อกี้เราไปเปิดวอลกับเขาบอกว่ากินเนื้อหมูก็ได้เขาไม่ยอมนะฮะเขาบอกว่านี่ไม่มีไขมันนะครับผมก็มาลองกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวหนังปลาทอดกรอบนะครับผมหนังปลาหนังปลานิลใช่ไหมครับผมแปรรูป
ไขมันต่ำ อา ใช่ค่ะ หนังปลานิลค่ะ
นะครับผมแล้วก็
อันนี้เป็นปลา
ปลาแผ่นกรอบ
ค่ะ
นะครับผมก็มาดูครับอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมของทางร้าน Fisherman Shop นะครับก็จะมีสินค้าประมาณร้อยกว่ารายการหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับช่วยอุดหนุนเกษตรกรของประเทศไทยกันแล้วครับผมครับผมคำนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับ Fisherman Shop ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ move จากในส่วนของตัวด้านล่างของงานนะครับขึ้นมาตะกายขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการออกร้านนะครับออกบูธจำหน่ายปลาสวยงามและอุปกรณ์อย่างที่ผมได้ได้กล่าวไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเราจะมาดูในภาพรวมก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับตู้ปะตู้เลี้ยงปลากัดที่ผมเห็นนะอ่ะด้านหลังจะเป็นทรงไทยนะครับตู้ทรงไทยที่จะเป็นการ decorate นะครับผมไปไหนครับไปไหนครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามไปครับเตรียมตัวไว้ดีฮะไม่รอดหรอกครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มผู้ประกอบการจากนครปฐมใช่ไหมครับตอนนี้ที่เห็นจะเป็นปลาหางนกยูง
เป็นปลาหางนกยูงเกรด
ครับเกรดอะไรครับเกรดเกรด F หรือเกรด A ครับ
มีเกรด เอ เกรดกลาง มีทุกเกรดเลย
อ๋อเป็นเกรด A เกรดกลาง ครับ นี่คือนี่อันนี้คือเราเป็นคนเราเป็นผู้ประกอบเราเป็นคนเพาะเอง
แล้วก็ ใช่ค่ะเป็น
เป็นฟาร์มมาเอง
เป็นฟาร์มมาเองเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ก็คือมาจากเกษตรกรเลยโดยตรง
ครับ
มีทั้งกุ้งแคระ ทั้งปลาหางนกยูง
ครับ
ค่ะ แล้วก็พวกปลาทอง กุ้ง Crayfish
ก็คือมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยค่ะ
กุ้งแคะปลาหางนกยูงปลาทอง
ใช่ใช่ค่ะอย่างกุ้งนี่ก็มีส่งออกด้วย
ครับ
ส่งออกเอง เพาะเอง
ครับผมอันนี้คือปลาของเราเนี่ยคือเกรดส่งออกเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเกรดส่งออก
ครับผมอืมเลดอะไรนะอ่านว่าอะไรนะกุ้งอะไรนะ
Red Five อาจจะมี Five Red แล้วก็ม
อ่าไฟเลสี
ซูชิ มีส้ม มี Yellow
ครับ
ค่ะ แล้วก็อาหารนี่ก็เป็นแบรนด์ของ ของที่ฟาร์มเอง
ครับอาหารของเราเอง
ส่งออกด้วย
อ๋อส่งออกด้วยแล้วก็มีเรื่องของตัวเห็นไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย
อ่า เป็นเป่าแก้วค่ะ
เป่าแก้วเอาไปทำเป็นของประดับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบบผมจะเอาไปปาใส่ใครนี่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมไม่ได้ผมซื้อแล้วอ่ะ
ซื้อไป ซื้อไปเลี้ยงดีกว่าค่ะ อันนี้ไม่เปลืองอาหารด้วยนะคะ
เอาแบบว่าหมั่นไส้ซื้อไปปาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้มั้งผม
<chuckles> เอา เอาไปโชว์ดีกว่า
<laughs> แล้วก็มีถุงผ้าด้วย
ถุงผ้าค่ะ อันนี้ก็แจก
อ๋อแจกให้กับลูกค้า
ใช่ค่ะ แจกให้กับลูกค้า
ครับผม
จะมีแจก
อืมซื้อของร้านนี้ใจดีครับซื้อของแจกถุงผ้า
ใช่ค่ะ
ก็คือปลาเนี่ยซื้อเท่าไหร่ก็ใส่ถุงผ้าให้
ใส่ถุงผ้าให้ค่ะมีถุง
โอเค
ถุงใหญ่ถุงเล็กมีหมดเลย
ดีมากครับผมรู้แล้วแหละควรจะซื้อร้านไหน
ค่ะ <chuckles>
โอเคขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาดูกันได้นะครับหางนกยูงสวยๆนะฮะ
ค่ะพี่
ป้ายป้ายนี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับจำหน่ายไม้น้ำนะครับผมนี่ครับไม้น้ำของจริงของจริงป่ะครับพี่
ของจริงครับส่งออกครับผม
อ๋อของจริง ส่งออกด้วยส่งออกอีกแล้วส่งไปต่างประเทศก็คืออย่างที่บอกคือไม้น้ำของไทยกับปลาสวยงามที่เราไปส่งส่งออกได้เยอะมาก
ใช่ครับ ใช่
อ๋อครับผมอันนี้จากบริษัทอะไรครับพี่
ไวท์เคนครับ
ไวเคนนะครับผมอ๋อก็เป็นในอดีตก็เป็นผู้ผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับผมตรงนี้คือไม้น้ำนี่คือเป็นไม้น้ำที่ของจริงเลย
ครับ ของจริงเราเพาะกันเองครับ
ครับเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยยากไหมครับ
เอ่อ ก็ถามว่าพูดตรงก็คือมันก็มีทั้งง่ายทั้งยากครับ อยู่ที่ skill ของของเอ่อผู้ผู้เลี้ยงนะครับ
ครับถ้าสมมติว่า beginner beginner แนะนำแนะนำ
beginner ง่ายๆก็เป็นพวกตระกูลสาหร่ายพวกนี้ครับลอยในอ่างปลาอ่างอะไรได้ง่ายๆเลย หรือจะเป็นตู้เล็กๆธรรมดาก็ได้ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอครับ สลาย
ใช่ครับในไซเดนซ่าครับผม
อ๋อสลายเดนซ่า
ครับหรือไม่ก็จะเอ่ออยู่ทนๆก็เป็นพวกสกุลอนูเบียสอเมซอนพวกเนี้ยครับเกาะขอน
ครับผม
เนื่องจากว่าเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก เราสามารถไปวางในในอ่างหรือในโหลได้เลย
ครับ
ครับ
ก็การดูแลครับผมไม้น้ำ
อย่างน้อยๆครับไม้น้ำก็คือเอ่อน้ำต้องดีต้องดีก่อนนะครับสองคือแสง
ครับ ครับ
นะครับเมื่อมีแสงให้กับเขาสามารถหาอาหารได้ ที่เหลือก็จะเป็นเอ่อเรื่องรองแล้วครับ ว่าจะเป็นวัสดุปลูกจะเป็นทรายก็ได้นะครับ หรือจะเป็นดินภูเขาไฟมันก็จะดีขึ้นมาแต่ก็รัก
อ๋อ
ราคาที่สูงขึ้น
ครับ ก็คือถ้าเราจัดดีๆก็จะเป็นตู้หน้าตาประมาณนี้
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆก็คือสำคัญที่ระบบไฟแหละครับ
ครับ
ก็คืออย่างน้อยๆคือว่าไฟเนี่ยควรจะต้องเป็นไฟสำหรับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับเออถ้าถามว่าแล้วจำเป็นต้องมีคาร์บอนไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณต้นไม้ในตู้แล้วกันนะครับ ถ้าเรามีต้นไม้ในตู้เยอะก็ควรจะต้องมี
อืมเพราะ
ครับเพื่อให้เขาสามารถเออเป็นตัวช่วยในการหาอาหารในการเติบโตของเขา
ครับผม
นะครับ
นอกเหนือจากไม้น้ำเนี่ย บูธของไวเคนมาวันนี้เรามีอะไรมาขายครับผม
วันนี้ก็จะมีเอ่อไม้เนื้อเยื่อนะครับ นอกจากไม้ปกติแล้วจะมีไม้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เราทำเอง
ครับมันต่างจาก
นะครับ แล้วก็จะมี
พวกนี้ต่างจาก อ่า พวกนี้ไม้ไม้ต้นไม้น้ำยังไงครับ
เอ่อเนื่องจากว่าต้นไม้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เป็นไม้ที่เอ่อเป็นไม้ที่เราสามารถป้องกันในเรื่องของเอ่อเชื้อโรคหรือว่าป้องกันในเรื่องของศัตรูพืชได้นะครับ
อืม
เขาจะสังเกตว่าเอ่อในนี้ครับจะเลี้ยงด้วยอาหารเหลวอาหารแข็งนะครับ อาหารเจลทำให้ต้นไม้เนี่ยนะครับ มีสารอาหารรับเพียงพอตลอดเวลาเวลาเราเลี้ยงเราเลี้ยงด้วยแสงแสงไฟนะครับ ที่ความเข้มแสงที่เขาต้องการก็สามารถทำให้เขาโตเร็วได้นะครับเราสามารถปักต้นไม้จากเนื้อเยื่อลงไปสู่ในตู้ได้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ก็คือเราย้ายจากในเนื้อเยื่อไปขยายลงตู้
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคครับผม
ครับ
ก็ง่าย
ก็จะมีมอสนะครับมอสเกาะบนดินเผานะครับเป็นตะไคร่น้ำนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเกาะเป็นตะแกรงสแตนเลส
ครับผม
แล้วก็มีครับผม
ถือว่าเป็นงานละเอียดเลยนะฮะเนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเอ่อที่เราทำส่งออกอยู่เรื่อยๆครับ
และ ครับผม ส่วนใหญ่นี่เราส่งไปไหนบ้างครับ
ตลาดหลักก็ที่ญี่ปุ่นกับอเมริกาครับ
ญี่ปุ่นกับอเมริกา
ยุโรปรัสเซียก็คือคือรองลงมาครับผมตะวันออกกลางก็มีเข้ามาบ้างครับ
อืม ครับ
จริงๆช่วงนี้ก็ขาดลูกค้า walk in ครับเพราะตั้งแต่ปิดประเทศไปลูกค้าก็ไม่ได้ walk in เข้ามา
อืม
บางคนมาเข้ามาซื้อหิ้วกลับไปอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่ว่าก็ยังเรา แต่ว่าตลาดส่งออกก็ยังมีต่อเรื่อย
ยังมีอยู่ประจำครับทุกสัปดาห์
ๆ ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ ในส่วนของตัวพันธุ์ไม้น้ำ
ครับ
เราส่งออกกันสร้างมูลค่าได้เยอะมากเลยนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็มาดูติดตามถ้าใครมาเที่ยวไอคอนสยามในงานนี้ก็มาแวะมาดูมาอุดหนุนกันได้ครับ พี่เขาพี่เขาสามารถให้ข้อมูลได้แนะนำได้
ยินดีครับ ยินดีครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ หนีไปไหนกันแล้วอะฮะ
นี่ไงประธานบริษัทนั่งฝั่งนู้น
อ้าวประธานบริษัท แต่ส่งยามมารับแขกคือไงวะ
ว่าไงครับ
อะไรนะครับ
ว่าไงครับผม
อ๋อเปล่าครับผมจะมาขอดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนใจสอบถามซื้อได้นะ
ซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรครับ
ซื้อปลาได้นะครับตู้ปลา
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ
อ่าเป็นโซนปลากัดยักษ์ครับ
คนปลากัดยักษ์ เห็นว่ามีปลากัดหลายแบบ
อ่าใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือเราจะมี category คือปลากัดยักษ์
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับอ่า ตอนเนี้ยเมื่อก่อนปลากัดสวยงามก็จะเป็นแบบเขาจะดูวาไรตี้จากเรื่องของตัวสีกับหางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะมีปลากัดยักษ์เพิ่มขึ้นมา
อ่าใช่
แต่ถามแต่ถามนิดนึงว่าในในในตอนเนี้ยกระแสหรือว่าความนิยมเนี่ยครับอะไรที่คนเขานิยมกันมากที่สุด
ตอนนี้ถ้าเป็นของลุงแดงก็คงเป็นปลากัดยักษ์ที่มีสีสัน
อ่า
โครงสร้างค่อนข้างใหญ่สุดในตอนนี้ถ้าเข้าในโลกก็ได้ที่ได้แชมป์มา
ครับ ปลากัดยักษ์ก็คือต้องเน้นตัวใหญ่
ใช่ครับ body มาก่อน
ครับ
body แล้วก็สีสันตามมาเพราะขึ้นชื่อว่าปลากัดยักษ์
อ่า
สีสันต้องมาที่สองอยู่แล้ว
ครับ อืม
เพราะถ้าปลางั้นก็ไม่ใช่ปลากัดยักษ์
แล้ว ครับ ถ้าเป็นปลากัดยักษ์แต่สีไม่สวยอ่ะ
ก็ มันก็จะมีคลาสในการประกวดหรือว่าอะไรของมันอยู่แล้ว
<laughs>
คือเขาแยกคลาสไงถ้าประกวดแต่ถ้าไปเลี้ยงเล่น
อ๋อครับครับ ครับ
มันก็มันก็เล่นได้หมดแต่คือเราคือถ้าบอกเป็นปลากัดยักษ์เป็นแฟนซีถ้าบอกเป็นแฟนซีก็ต้องเป็นแบบนี้
อ่า
Galaxy Candy Nemo
อ่าก็คือ
อ่าแต่ถ้าเป็นดั้งเดิมก็จะมี copper สีเดียว
ครับ
อ่าสีอย่างตัวเนี้ยก็คือเป็นปลาโบราณละเป็นกึ่งมัสตาร์ดละ
ครับ
อ่า
ปลาโบราณนี่คือมันอายุเยอะเหรอครับ
อ่าปลารุ่นเก่ายุคแรก
อ๋อเป็นปลายุคแรก
ใช่ที่ยังไม่พัฒนาสีสีสีลูกสีเดียว
คือสี สีเดียว
อ่าอันนี้เขาพัฒนาสีเดียวคือสี
อ๋อสีเดียว
สีอย่างเดียว
สีอย่างเดียวสีเดียว
สีแดงเขียวดำ
แล้วถ้าใส่เดี่ยวล่ะครับ
ใส่เดียวมันจะดีนะ
เออปลากัดก็ใส่เดี่ยวอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใส่ไปถ้าจะถ้าจะหลายพันอยู่นะตัวเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอครับเนี่ย
อ่าก็เกือบห้าพันนะ
หลัก ฮะ อุ้ยกูเดินออกมาห่างๆหน่อยดีกว่าเดี๋ยวของเขาเดี๋ยวเผื่อลั่นเลื่อนอะไรไปจะ ลำบากอีก
เขาบอกว่าเขาจะสมพันธ์กับหางยุงอยู่
อะไรนะครับ
เขาโยนใส่หางยุงเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันได้
อ๋อเหรอครับ อันนี้เรื่องจริงหรือมุกครับเนี่ย
มุกของลุงเขา
อืม
มันก็กินสิครับรออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าหางนกยูงกินปลากัด
โอ้
<laughs> ใช่ไหมหางนกยูงกินปลากัด
ไม่น่ารอดนะมันมันกัดเนี่ย
อ่ะ นอกจากนี้นะฮะนอกจากปลากัดยักษ์แล้วนะครับบูธนี้เรามีอะไรบ้างครับเนี่ยหางนกยูง
อ่าเป็นปลาหางยุง competition grade เป็นปลาหางยุงเกรดประกวด
ครับ
อ่าอย่างตัวนี้จะเป็น Blue Red Snake Skin
อืม
อ่าลำตัวเป็นลายงูอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น tuxedo white tuxedo
ราคาถ้าเป็นแนวหลักแบบเกรดเนี้ยราคาเนี่ย
ก็มีตั้งแต่ห้าร้อยยันห้าพันเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ในปลาเกรดนะครับ
เป็นปลาเกรด
ใช่ปลาที่เขาไว้จะประกวดฟอร์มประกวดได้อะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็จะทรงไม่เหมือน ทั่วไปที่ หางรีบๆหน่อย
อ่ะตัวนี้คือเราเน้นว่าเราเลี้ยงง่ายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ปลานกยูงปลานกยูงกับปลากัดเลี้ยงง่ายใช้ที่ไม่มาก
เลี้ยงสวยงาม
ก็คอนโดก็เลี้ยงได้คอนโดก็เลี้ยงได้คอนโดก็เลี้ยงได้ แต่แต่
สบายตา
สบายตานะครับใช้ตู้เล็กๆใช่ไหมครับคุณปิ๊ก่
ใช
ตู้เล็กๆ แล้วก็อุปกรณ์แค่นี้ครับผมแต่ถ้า
แต่จริงไม่ต้องมีกรองก็ได้เลี้ยงอย่างนี้ก็ได้มินิมอลอย่างเงี้ย
ครับ อ่ามินิมอล
สบายแล้วในห้องคอนโดเลี้ยงได้แล้ว
ครับ
แล้วก็มาก็มีของพรีเมียมของเอามา โชว์มาขาย
อ๋อมีของพรีเมียมมาโชว์
อ่า
ครับผมได้ได้ยินคำว่าพรีเมียมนี่ผมจะหูผึ่งขึ้นมาทันที
มันก็จะดีนะน่ารักอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจเป็น handmade
โอ้ยแต่อันนี้อันนี้สวยจริง
ลงยาจริงเหมือนพระมีเนื้อนวะเนื้ออะไรพวกนี้หมด
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ดีจริงครับ สวยสวย
สวยครับ งาน limited ไม่มีแล้ว
อ๋อครับ
ก็ทำก็ทำจำนวนจำกัด
ทำจำนวนจำกัด เดี๋ยวผมนับก่อนสองห้า
ไม่ใช่แล้วครับ
สิบมีสิบห้าอัน ใช่
สิบสามครับ
สิบสามด้วยเหรอ อ๋อ นี่มัน อ๋อ มีวางยาวผม อันนี้ อันแถวนี้มีห้าห้าชิ้น แถวนี้มีสี่สี่อ้าว อันนี้คืออะไรครับ เสี่ยครับ
ไม้พองประกาศ
เอาไว้ทำอะไร
สำหรับ ไว้จี้ประกาศให้มันเขาพองอย่างเงี้ยอ่ะลอง
มันมีไฟฟ้าเหรอครับต้องจี้
อ๋อนี่พองร้อนไงมันร้อน
อ๋อ มันร้อน
ตัวนี้ไม่ชอบเล่นเล่นตัวนู้นตัวนู้นชอบ
อ๋อ ตัวนี้ชอบ ก็ไม่เห็นพองครับ
สักครู่สักครู่
เจ้าของร้านโม้อีกแล้วครับเนี่ย
ว่าจี้เป็นปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
หรือว่าผมจี้ไม่เป็นเนี่ย
เดี๋ยวมันเหนื่อยแล้ว
ฮะ เจ้าของร้านโม้ครับเนี่ย เชื่อถือไม่ได้เลยสักอย่าง แย่จริง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เล่นกันทั้งวันแล้ว เล่นกันทั้งวันแล้ว
ๆ ครับ
ไม่เอาแล้วเหนื่อย
อันนี้ก็คือ เลี้ยงง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก
น้ำอย่างเดียวใส่หูไว้น้ำใส่หูกวางเขาหน่อยก็ช่วยเขานิดนึง
ครับ ก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะเพิ่มภาระก็เชิญฮะ
เฮ้ยเลี้ยงเพื่อความสวยงาม บันเทิงเริงใจ
โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรา ลากันเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ งานมหัศจรรย์ปลาสวยงามพื้นถิ่นไทยนะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับ ผมวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน ก็มาเที่ยวกันได้ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่จะจัด ในเวลาใกล้ๆกันนี้คืองานประมงน้อมเกล้า ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับผมก็เดี๋ยวคอยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับวันที่วันที่จัดงานนะครับ จัดวันไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่าบอกให้ก็ได้ครับ
อ้าวโอเคครับ มีตัวช่วยครับผมแหมรอผมก็รอชง
อ่าประกวดปลาวันที่สามสิบลงปลาประกวดวันที่หนึ่งตัดสิน
ครับ
งานมีมาถึงวันที่สิบกรกฎาคม
สิบกรกฎาคม
ใช่หนึ่งถึงสิบกรกฎาคมวันเปิดงานแต่ถ้าคนประกวดปลาจะมาวันที่สามสิบละ
ครับ ครับผม
จะมาลงปลากันก่อน
ขอบคุณมากครับที่ช่วยทำมาหากิน
ขอบคุณครับ
ผมก็รอ ผมก็พูดอยู่ตั้งนานแบบรอชงนะขนาดนี้
ตายแล้วทำกันบ้านกันหน่อย
ชงตะเข้ม